สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งสภาพอากาศ สิพามาเบิ่งอากาศในเดนมาร์กนี่ เบิ่งต้นไม้ ว้าย อยู่บ้านหลายก็เงียบเหงา เบิ่งกระเทียมกำลังขึ้นเต็มพี่น้องเอ้ย แต่แข็ง นี่ ขุดบ่ได้ดอก กระเทียม เห็นบ่ ขึ้นเต็มเลย ทุลุจิเละกำลังขึ้น มันหิมะอีหยังก็มา สิเข้าหน้าร้อนพอแฮง เบิ่งขึ้นกระเทียม จะเบิ่งเอากระเทียม ขึ้นเต็มอยู่ แต่ดินมันแข็งมันขุดบ่ได้ <laughs> เบิ่ง จับเบิ่งดู มันเป็นสภาพแนวใด มันก็อ่อนอยู่เนาะ ลองขุดเบิ่ง มันสิเป็นแนวใด โอ้ ดินคือแก่งแท้ โอ้ นี่ แก่นคัก ดินมันแข็งเนาะ มันขุดบ่ได้ เอ้า เพราะว่ามันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง ดินมันเลยแข็ง พุ้นน่ะ กำลังขึ้นนี่ เบิ่งนี่ งามคัก เนี่ย เบิ่งขึ้นจุลุจิลิอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่มันหาขุดบ่ได้เนาะ ดินแห้งคัก แต่ว่าแห้งเป็นน้ำแข็งเลยนี่ บ่แม่นแห้งเปียก ถ้าเปียกมันขุดได้อยู่นี่ เนี่ย ตาย <laughs> โอ้ย สภาพบรรยากาศในป่านะคะ อย่างเงี้ย หาของแท้บ่เจอ เบิ่งนี่ โอ้ย สภาพอากาศเฮ็ดให้เหงาเศร้าทรวงเนาะ ไปไสก็บ่ได้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อ แม่น้ำก็เป็นน้ำแข็งเดนมาร์ก ในป่าก็ดินแก่น เบิ่งพุ้น ขอนไม้ มันสิไปหาเห็ดพ้อจั่งใดพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งต้นไม้ โอ้ อยู่แต่ในบ้านหลาย คันอยู่ในบ้านมันก็ร้อนเนาะ ออกมาข้างนอกมันก็หนาว อากาศมันก็เป็นแนวนี้เนาะ เดนมาร์กนะคะ เดนมาร์ก อากาศดีอยู่ แต่คันเฮาใส่เสื้อหนาๆ เนี่ย มันย่างมันก็สบาย แต่เบิ่งเห็ดหูหนูเด้อนี่ แอดแปดอยู่นี่ นี่เห็นบ่ แห้ง มีอยู่เห็ดหูหนูหักแห้ง เบิ่ง มันติดแอดแปดอยู่ใน มันแห้งหมดแล้วนี่ แห้ง หมดหน้าเห็ดแล้วพี่น้อง <laughs> สิเข้าหน้าฮ้อน เดี๋ยวก็สิมีเห็ดใหม่มาเนาะ ป่านี่บักเห็บหลายแท้ๆ เด้ เบิ่งขอนอันนี้เนาะนี่ เห็ดมันตายแอบแปดอยู่ พาไปเบิ่งอันทะเลเนาะค่ะ น้ำแข็ง <laughs> เบิ่งทะเลเป็นน้ำแข็ง อัน <laughs> สภาพอากาศแบบนี้เนาะ เบิ่งเห็ดหูหนูเพิ่นเกษียณแล้วเนาะ หมดเกษียณแล้ว บัดนี้ก็ต้องรอปีหน้า เบิ่งสภาพนี่ แต่ว่าถ้าไปแช่น้ำก็ซื่นมองกล้องได้นี่ พี่น้อง เบิ่งนี่ เต็มอยู่นี่ ไปแช่น้ำเขาน่ะ ซื่นหมอกก้อ ซื่น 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 เบิ่ง มาเห็นแล้วก็ต้องเก็บ ไม่เก็บเดี๋ยวเขาจะด่าให้ เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจะบ่ให้เก็บอีกปีหน้า ต้องเก็บ เห็นแล้วต้องเก็บ อีเหี่ยว พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ นี่เบิ่ง มันคาน้ำแข็งเนาะ งามคัก เบิ่ง โอ้ เบิ่ง นี่บ่แถวนี้ <laughs> เบิ่ง น้ำแข็ง เห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งมันสิเอาได้ โอ้ย ตายหัก นี่ อ่ะ เบิ่ง โอ้ เป็นน้ำแข็งพี่น้อง งามคัก อ้าย โอ้ย เอ้ย แข็งคักพี่น้องเอ้ย ปีหน้า ปีหน้าออกมาอีกเด้อ นี่ออกนี่แหละ อีจำขอนมันไว้ เนี่ย งามคัก เห็ดนางฟ้าน้ำแข็ง <laughs> โอ้ย หักออก เบิ่ง มันน่ะ เสียดายเนาะ นี่แข็งกระเดือเลย มาเห็นตอนเฒ่า นี่ โอ้ย ฟ้ามืดพี่น้อง มาหาหอยหลอด ใส่ละหอยหลอด หอยหลอดอยู่ไสน้อ หอยหลอด เบิ่งแม่น้ำ แม่น้ำเป็นน้ำแข็ง หนาว หนาว พี่น้อง หนาว ย่างมาเบิ่งว่าหอยหลอดมันขึ้นบ่นี่